เก้าโมงสิบนาทีแล้วนะคะช่วงนี้มาดูเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นบ้าง
ครับ อืม
ค่ะ
พาไปลงใต้เมื่อสักครู่พาขึ้นเหนือไปแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
ลงใต้ดิฉันขอตั้งชื่อข่าวนี้ว่าศึกปืนเดือดพ่อพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยง
อืม พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยง
คือ พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงไล่ยิงกันกลางถนนคุณ
อืม
อา
ที่สงขลา
อ๋อ ครับ
โอ้โหหลายคนเขาก็ตกใจกันเพราะว่าไหนจะไล่ยิงกันเสียงปืนก็ตั้งหลายนัดแถมยังมีอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันอีกสุดท้ายก็มีผู้บาดเจ็บเคราะห์ดีนะคะที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ค่ะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดที่บริเวณถนนแยกสาคลมงคลเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเป็นอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนซึ่งสภาพที่เกิดเหตุนะคะก็เจอนายสมพรรักวงอายุสี่สิบปีเป็นคนขับรถตู้เมื่อสักครู่นี้ที่สภาพด้านหน้าเนี่ยมีความเสียหายด้านหน้าพังยุบแล้วก็กันชนหลุดด้วยเป็นการเฉี่ยวชนระหว่างรถตู้คันนี้กับรถจักรยานยนต์ของชายวัยสิบเจ็ดปีซึ่งก็เป็นลูกเลี้ยงของนายสมพรเนี่ยแหละค่ะก็บาดเจ็บนะคะรวมถึงนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีรถอีกคันนึงเป็นรถบรรทุกหกล้อขนน้ำอัดลมถูกชนท้ายทำให้ขวดน้ำอัดลมเนี่ยร่วงหล่นกระจายเต็มพื้นถนนด้วย เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวนายสมพรแล้วก็ตรวจยึดปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอกรวมถึงปลอกกระสุนปืนจำนวนหนึ่งไว้เป็นหลักฐานค่ะเล่าเรื่องก่อนว่าเป็นมายังไงมันปืนเดือดกันกลางถนนแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
ยังไงคะ
คือนายสมพรเนี่ยเขามีอาชีพเป็นคนขับรถตู้โดยสารสาธารณะเส้นทางหาดใหญ่สนามบิน
ค่ะ
อืม
นายสมพรก็เล่าให้ฟังก่อนบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลูกเลี้ยงเนี่ยเอาปืนจุดสามแปดศูนย์ไทยประดิษฐ์ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเพื่อข่มขู่เพื่อนบ้าน
อา
อ้อ
สาเหตุที่ข่มขู่ก็คือไม่พอใจเพื่อนบ้านชอบมองหน้า
แค่นั้น
แค่มองหน้า
แค่นั้นก็เลยเอาปืนจุดสามแปดศูนย์ไทยประดิษฐ์ยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่ยิงเสร็จปุ๊บก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
อืม
ทีนี้ก็ร้อนถึงพ่อสิคุณเพื่อนบ้านเขาก็โทรหาพ่อบอกว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะแล้วก็ยังเห็นว่าลูกเลี้ยงเนี่ยยังขี่รถวนเวียนอยู่หน้าบ้านก็กลัวว่าจะมายิงปืนอีกหรือเปล่านายสมพรได้ยินแบบนั้นก็ต้องรีบขับรถตู้จากสนามบินเนี่ยกลับมาที่บ้านปรากฏว่าระหว่างทางค่ะก็สวนกับลูกเลี้ยงนี่แหละเลยขับรถตู้ไล่ตามจะให้หยุดไงคือลูกเลี้ยงขี่รถจักรยานยนต์ตัวเองขับรถตู้ไม่หยุด
อา อา ปรากฏว่าไม่หยุด อา
ลูกเลี้ยงก็ขี่หนีคุณพ่อก็ขี่ตามสุดท้ายโมโหเอาปืนที่พกอยู่เนี่ยไล่ยิงลูกเลี้ยงไปสี่นัด
อ้อ
ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่กระสุนเนี่ยพลาดเป้าแล้วก็สุดท้ายเลยเป็นแค่อุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกันจนทำให้ลูกเลี้ยงนี่แหละบาดเจ็บ
ครับ
ฟังเรื่องราวแล้วตำรวจนะก็เลยแจ้งข้อหานายสมพรเบื้องต้นเป็นข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและข้อหายิงปืนในที่สาธารณะค่ะส่วนลูกเลี้ยงถึงจะเจ็บแต่ก็ไม่รอดนะโดนตั้งข้อหาเหมือนกันก็คือยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและมีปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็คุมตัวทั้งคู่นี่แหละส่งพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรหาดใหญ่ให้ดำเนินคดีกันต่อไป
อืม อาผิดทั้งพ่อเลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงเลย
อืม
อืม
นะครับ ยังไงก็มีสติด้วยแล้วกันนะ
ค่ะ
ค่ะ